รายงานประจำเดือนกุมภาพันธ์ สองพันยี่สิบสี่ ศาสนาอาจารย์อัธยาโนใหม่ วันที่ ยี่สิบเก้า มกราคมถึง หนึ่ง กุมภาพันธ์ ได้รับโอกาสเข้าร่วมการประชุม ผู้ประสานงานใหม่ขององค์การ CCI Thailand ที่จังหวัดเชียงราย มีความสุขมาก ได้รับความรู้ตลอดจนความเข้าใจมากขึ้นในงานของ ซี ซี ไอ และได้รับพระพรมากครับ วันอาทิตย์ที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันยี่สิบสี่ ได้ไปเทศนาที่คริสตจักรพระคุณสวี อำเภอสวี จังหวัดชุมพร และได้ใช้โอกาสนี้ประชาสัมพันธ์ และหนุนใจศิษยาภิบาล และผู้นำ เกี่ยวกับพันธกิจของ ซี ซี ไอ ได้การตอบรับเป็นที่น่ายินดี เนื่องจากศิษยาภิบาล และผู้นำจำนวนสี่ท่าน เคยผ่านการอบรมหลักสูตรครูผู้สอนที่คริสตจักรหลังสวน เมื่อวันที่ หกถึงเจ็ด พฤษภาคม สองพันยี่สิบสอง มาแล้ว แต่ยังไม่ได้ต่อยอด ครั้งนี้ทุกท่านตื่นเต้นมาก ปลายเดือนมีนาคม สองพันยี่สิบสี่ จะมีโอกาสเปิดชั้นเรียนขึ้นในคริสตจักรแห่งนี้แน่นอน คาดว่านักเรียนเริ่มต้นน่าจะอยู่ที่ สิบถึงสิบสอง คน การเยี่ยมชั้นเรียน พบปะครูผู้สอน และนักเรียนในศูนย์ฝึกอบรมที่คริสตจักรหลังสวน ได้พบปะพูดคุย หนุนใจ ให้กำลังใจกันอยู่ตลอด ขอบพระคุณพระเจ้า ผู้ประสานงาน ได้รับคำหนุนใจ ให้กำลังใจ และคำอธิษฐานเผื่อจากทุกท่านมาโดยตลอด อธิษฐานเผื่อ หนึ่ง องค์การ CCI Thailand ผู้อำนวยการ ประธาน คณะกรรมการ ทีมงานต่างประเทศ สอง ศูนย์อบรมพระคัมภีร์องค์การ ซี ซี ไอ แต่ละจังหวัด ผู้ประสานงาน ครูผู้สอน นักเรียน สาม การขยายศูนย์อบรมพระคัมภีร์ การเปิดชั้นเรียนใหม่ หลักสูตรแต่ละหลักสูตรที่สอน